นะ รีบๆปั้นไส้เพื่อจะได้มาถ่ายคลิป นี่ ห่อไม่ทันแล้ว ห่อไม่ทันแล้ว
ช่วยกันห่อลูก
นู่น ห่อไม่สวย นู่น
ช่วยก็ห่อไปเถอะ
นี่ฝีมือห่อของแก้ว ลูกนึงยังไม่กล้าไปไว้ตรงขย่าเลย
พอสุกก็กิน หอบบางหมดแล้ว
ไว้ตรงนี้ก่อน เตาพร้อม แต่กล้องไม่พร้อมเมื่อกี้ แบกห่อ นี่ห่อไม่ทันแล้ว
ให้มันติด
ห่อไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ที่ห่อแล้วก็เรียงไว้อย่างสวยงาม นี่เลยอ่ะ นี่ขนาดว่าย่าบอกห่อไม่สวยอย่างสวยเลย เนาะนะนายอีท
แม่เราเนี่ยไม่ช่วยจริง คือสารรูป
เราอะปั้นไส้อยู่ดีแล้ว แก้วนะ
เอาละ ต้องใส่จะต้องเป็นฝีมือพระอาจารย์คนเดียว ช่วย
สุดสวยในซอยวิ
อีโน่อีโน่เต็มห่อสวยแหลมเปียบ
ธีปั้น
เราก็แค่ห่อได้แค่นั้นแหละพอ
นี่ขนาดแค่ห่อได้นะย่า ถ้าห่อไม่ได้จะขนาดไหน
ห่อไม่เล่มอย่างกับเข้า มันตู้ตู้
มันต้องดึงให้แน่นใช่ไหมถ้าดึงมากก็จะแตก ใบตองแตกก็ต้องกะพอประมาณใช่ไหมใช่ไหม กะไม่ได้ดิ
สรุปแล้วปั้นใต้ดีกว่า
ความกลัวทำให้ห่อหลวมไป อ้าว พอห่อหลวมก็สวย พอดึงมากก็ใบตองแตก คือมันอยู่ที่ประสบการณ์จริงเนาะ เพราะว่าเนาะ ต้องรู้จักวางน้ำหนักมือ กะให้ถูก ใครก็ว่าไม่ได้เพราะไส้มันอยู่ข้างในสุด กับ ฝีมือตัดใบตองก็พอละ นี่ ดูฝีมือการห่อ ของข้าพเจ้า นี่ตูดมันแตกออกมา มันไม่ชิด แต่ก็พอได้แหละ เข้าข้างตัวเองเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวย่าก็มาแก้เองแหละ
แย่อะไร
ห่อขนมเทียนกันจ้า นี่การสุดท้าย
จะรู้ก็จะทำเงิน ขนมกล้วยขนมไส้บัว กระถิน
ห่อเข้าไป ตัดไป ห่อให้ด้วย เอาห่อให้ด้วย ชุดไทยลาไทยละพ่อ ล้อหล่อ ห่อให้ด้วย ห่อเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้อย่างนี้ เตรียมนึ่ง ตั้งกระทะไว้รอ เดี๋ยวนึ่ง เดี๋ยวจะเต็มซึ้งแล้ว ขนมเทียนหยดของเรา แป้งยังเหลืออีกเต็มกระบะเลย ไส้จะพอไหมนี่ ย่าบอกถ้าไส้ไม่พอก็ทำบัวลอยก็ได้
มีแต่ข้าวหมกมะเขือเทศ
ห่อให้ด้วย ห่อ
เอามาลวกเป็นบัวลอยเลยไม่ได้เหรอ
บัวลอยน้ำขิงอะนะ อันนี้มัน
บัวลอยน้ำขิงไส้เค็ม
มีนะ เขาก็มีไส้
ไม่มี ก็ว่ามันว่าไป
ไส้อย่างเงี้ย ไส้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เขาเอาไปลวก แล้วก็ต้มแบบน้ำขิงอะ ซดน้ำ
ก็ทำได้หมดอะ
แล้วก็มีอะไร
ก็จะทำมาให้มันแปลกใหม่
เต้าหู้ เต้าหู้เม่นน่ะ
หนูเข้าออกลูกหรือยัง